กระจกเรียบ แปดสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร วี เอ็ม แปดศูนย์สองศูนย์ จากแบรนด์โมย่านั่นเองค่ะ สิบ ค่ะพี่ฮิวกว้างหกสิบ
อือหือ
มีการตัดขอบแบบมุมลับคมให้เรียบร้อยแล้วในเรื่องของทรงคมเพราะฉะนั้นนำไปติดเนี่ย
อือหือ ครับผม
work มากเลย ตัวกระจกผลิตจาก Silver Mirror ค่ะ ผิวเรียบสนิทให้ภาพเงาสะท้อนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
สามร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเลย
รางปลั๊กไฟ สาม ช่อง
ครับ
แล้วก็มาพร้อม สาม สวิตช์ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นมีสองรู
สามสวิตช์
ยู เอส บีความยาวสายอยู่ที่
อืม
หนึ่ง เมตรเนาะ อันนี้ก็เหมาะกับใช้ที่โต๊ะนะ สั้นๆนั่นเอง
ครับ ก็ต้องดูฟังก์ชันเนาะถ้าเลือกซื้อปลั๊กเอาไปใช้เท่าไหร่นี่สามช่องจ่ายไฟอ่ะพี่มินชี้ผมดูที
หนึ่ง สองสาม
อ่ะฮะ และมีอะไรควบคุมด้านข้างครับ
สามสวิตช์หนึ่ง สอง สาม เป็นสวิตช์แบบมีไฟด้วยนะ
อือหือ
สอง ยู เอส บี ยู เอส บี ระดับแบบ สองจุดหนึ่ง แอมป์ค่ะ แม็กซ์สูงสุดเลย
ว้าวชาร์จเร็วชาร์จเร็ว
สอง รูด้วยเช่นเดียวกัน
อ่ะฮะ
กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์ สามร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
อันนี้
มีแผ่นรองนอนเพิ่มความสบายให้ทุกท่านมากยิ่งขึ้น กับแผ่นรองนอน สามจุดห้า ฟุตรุ่นแพลตินัมจากแบรนด์ เอช แอล เอส
นะฮะก็สามารถรองรับการใช้งานสรีระนะการระบายในเรื่องของอากาศทำให้คุณนอนแบบสบายๆแล้วก็ช่วยลดการปวดหลังด้วย
ใช่เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
จะชี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะ
สวยมาก
ฝั่งพี่มินก็นี่ฮะเป็นทองเหลืองแท้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการไหลของน้ำเข้าฝั่งนี้ออกฝั่งนู้นสบายคลาสสิกอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้ฮะพี่มินทำอะไรฮะอันนี้กำลังจะ
นี่ วาวคุณภาพดีแบบ ทดสอบให้ว่าแบบว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้างทุกอย่างบอกเลยว่าปิดได้หนาแน่นแน่นอนในตัวนี้ปิดแบบสนิทเลยในเรื่องของงานการเจาะน็อตต่างๆ
ทดสอบทดสอบ อืม ใช่
คือละเอียดมากใน detail
วันนี้ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทตัวใหญ่ๆอย่างเลยตัวนี้นะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บี ทียู
ค่ะ
ครับเอ็ม เอช วาย จี ที หนึ่งแปด วี เอฟ จาก Mitsubishi อีกหนึ่งรายการตัวนี้เนี่ยสามารถกรองนะผ่านในเรื่องของฟิลเตอร์แผ่นกรองนี่ฮะด้วยประจุไฟฟ้าปัญหาเรื่องมลพิษฝุ่นละอองขนาดเล็กเคลียร์ได้นะฮะไม่ต้องกังวลเลยใครเป็นพวกใครที่แพ้ในเรื่องของฝุ่นภูมิแพ้ต่างๆนะครับ
อ่า
Mitsubishi ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะฮะ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท
เป็นตู้เย็นค่ะทุกท่านเป็นตู้เย็น
อือหือ
สอง ประตู สิบสี่จุดสอง คิว กระจกดำอินเวอร์เตอร์ จี เอ็น ซี สี่สองสอง เอส จี จี ซี แอล นะคะ ตัวนี้จากแบรนด์ แอล จี นั่นเองค่ะ กระจายความเย็นอย่างทั่วถึงเลยทีเดียวนะคะ แยกกันระหว่างช่องแช่เย็นกับช่องแช่แข็งค่ะ เพื่อลดในเรื่องของกลิ่นต่างๆที่เกิดขึ้น ทำความเย็นได้เร็วมากยิ่งขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนี้นะคะเรื่องของชั้นวาง ในช่องแช่แข็งของเขานี่มาพร้อมเลย Ice Maker ในเรื่องของการทำน้ำแข็งเตียง
วันนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดไป สิบเจ็ด กิโลกรัมอินเวอร์เตอร์ ที สองห้าหนึ่งเจ็ด วี เอช เอช เอ บี นะครับกับเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Smart Motion ถังซักหมุน สาม ทิศทางนะครับ Turbo Dump เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการซักคราบฝังลึกต่างๆนะใครที่ชอบเอ่อเจอในเรื่องของโคลนต่างๆใช่ไหมมีลูกน้อยต่างๆความสกปรกตัวนี้ตอบโจทย์นะและ
หนึ่งหมื่นสามพั เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าห้า F เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ พี ดี บี นะคะ รุ่นนี้ก็เพิ่งมาเมื่อปีที่แล้วกัน
เรื่องรีโมทก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ทันสมัยสุดๆ
ทันสมัยสุดๆใช่ไหมกดทุกอย่างผ่านรีโมทได้ แล้วก็จอสีสันเขาคมชัดอยู่แล้วนะฮะ True Cinema มาพร้อมเรื่องเกมเล่นเกมผ่านตัวนี้ได้เลยเชื่อมต่อเอช
เร็วมากเล่นเกม
ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังใช่ไหมพี่มิน
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท